ป้าแตงอยากได้น้องเป็นคนธรรมดาป้าแตงไม่ได้อยากได้น้องเป็นเทวดา
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ก็เรียกว่าเกิดเป็นกระแสดราม่าร้อนระอุขึ้นติดเทรนด์ X แบนแน็กชาลีลากยาวจนสิ้นปีก็ว่าได้นะคะสำหรับปมความขัดแย้งของ4ป้าพี่สาวแน็กชาลี หลังที่ชาวเน็ตนะคะเข้ามาถล่มดราม่าด่า4ป้ายับ หลังออกมาเปิดช่องขายของเอง และทำให้4ป้าเนี่ยออกมาฟาดกลับชาวเน็ตเดือด จนกระทั่งแน็กชาลีนะคะออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์บอกแฟนคลับว่า เพื่อนๆ ผมกำลังมีความสุขมากๆนะครับ ไม่ต้องห่วง ผมดีใจมากๆ ตอนนี้ผมกำลังจะได้เริ่มใหม่หลายๆ อย่างที่มันค้างคาในทุกๆวันมานาน ผมรอวันนี้มานานแล้วครับ นี่คือสิ่งที่ผมขอตอนนี้นะครับ จริงๆนะ อย่าปกป้องผม อย่าโกรธใครแทนผม ปัญหาของผม ผมเริ่มจะแก้ไขปัญหาของผมเอง อย่าไปพิมพ์อะไรกันนะครับ ผมเป็นห่วงทุกคน ไม่อยากให้ใครโดนฟ้องเพราะเรื่องของผม ใช้ชีวิตให้มีความสุขมากๆ ปกตินะคะเพื่อนๆ เจอกันครับผม ขอบคุณครับ แล้วก็กลายเป็นกระแสตีกลับนะคะ หลัง4ป้าเนี่ยออกมาฟาดเดือดชาวเน็ต จนกระทั่งล่าสุดนะคะ วันนี้ป้าแต้งพี่สาวชาลี ออกมาร้องไห้โฮกลางไลฟ์ถึงประเด็นดราม่าลั่นว่าป้าแตงเนี่ยแค่อยากได้น้องที่เป็นคนธรรมดา ไม่ใช่น้องที่เป็นเทวดา มีอะไรที่ผิดพลาดก็สามารถตักเตือนกันได้ งานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยออกมาให้กำลังใจมากมาย เราไปชมกันค่ะ
เอาจริงๆใครช่วงที่แบบต้องไปเติมโคนต้องไปอะไรอย่างเงี้ยรีบบำรุงไปก่อนเลยเพราะไม่งั้นผมคุณจะเสียแบบเกินเยียวยาแล้วอ่ะพออันนี้ไปใช่ไหมคะมันก็บำรุงของเราไปก่อนเพราะบางทีร้านเขาไม่รับทำเลยนะถ้าเกิดว่าผมแบบเสียเกินอ่ะ
ใช่ อ่ะ จริงจริงค่ะจริงค่ะ
ก็คือเริ่มด้วยตัวนี้ไปก่อนสักสัปดาห์หนึ่ง
อ่าคนไปร้านทำผมจะรู้นะบางทีช่างไม่ทำให้นะ
ใช่ค่ะเพราะไม่งั้นถ้าเกิดไปที่ร้านใช่ไหมบางทีเขาก็จะบอกว่าเราต้องบำรุงก่อนแล้วเวลาอย่างนั้นอ่ะ1,000เลยนะ
ใช่
จะอะไรก็ตามเถอะ
พันสตาร์ทที่ 1,100
1,000สตาร์ทที่1,100แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาใช้ยี่ห้ออะไรที่แบบมาบำรุงผมให้เรา
อ๋อ จริงด้วยค่ะใช่ใช่
ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน
ขอบคุณนะคะ
วันนี้สีป้าจะแบบ อื่นๆหน่อยเพราะว่าได้รับกำลังใจจากทุกคนเยอะมากมัน
ได้รับกำลังใจแบบ ล้นหลามล้นหลาม
รู้สึกตื้นตันมากจริงๆ ตอนนี้ป้าแตงเราก็ <laughs> ป้าแตงยืนตรงนี้ไม่ไหวแล้วป้าแตงบอกอ่านคอมเมนต์แล้วป้าแตงแบบว่า
อ่ะค่ะเดี๋ยวป้าติ้งอ่านให้เอง
อะไรจะไม่อ่านของ
เดี๋ยวป้าติ้งอ่านคอมเมนต์ให้เอง
เดี๋ยวอ่านให้เองป้าแตงขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สั่งแล้วนะคะขอบพระคุณนะคะ
แล้วถ้าใครสั่งไปลองใช้แล้ววันไหนมาเมาส์กับป้าป้าด้วยนะว่าเป็นไงบ้างเพ่ราะว่าเจเปิ้ลเจปูกับป้าป้าเราก็จะลองก่อนทุกแบรนด์ก่อนที่เราจะเอามา
ใช อ่ะใช่
ใช้ดีค่ะเพราะเปิ้ลอะผม
ขายใช
หรอ
แห้งมากแล้วเปิ้ลไป
่
อ่าฮะ
ใช้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเปิ้ลว่าผมดีขึ้นนะ
อ๋อ
อยากโชว์เจเปิ้ลอะเจ
อยากโชว์สวย
ก่อนผมมัน
เปิ้ลเพิ่งไปย้อม
มากเลย
ฟูอ่ะใช่
ชมพูมา
เพราะว่าหนูกลัวแก่ค่ะ
ไม่ค่ะเอาลองเอาหน้า แถลบผ่านกล้องนิดนึงก็ได้นะคะ
ไม่หนูแบบว่าผมแบบว่ามัน ผมแบบดีขึ้นเลยค่ะ
เจเปิ้ลบอกว่าเดี๋ยววันไหนขอไปแต่งหน้าเต็มใส่ชุดราตรีหางปลามาก่อน
ใช่แต่งหน้าก่อน
เขาบอกว่าเปลี่ยนจากป้าเป็นพี่ได้ไหมอ่ะ
อุ้ยทุกคน
อุ๊ย
อุ้ย ขอบคุณมากเลยค่ะ
ป้าติง
พี่แบบติขอบคุณ
ขอบคุณเขา
ทุกคนขอบคุณจริงๆขอบคุณมากแป๊บนึงอันนี้จะขายไม่ไหวแล้วนะ
นะ
จริงๆนะ
ขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณติ๊กเกอร์นะขอบคุณที่เข้ามาเม้ามอยขอต่อขอใจแล้วก็อุดหนุนนะต้องขอบพระคุณจริงแค่เข้ามาเป็นกำลังใจเราก็ดีใจมากๆแล้วเราวันนี้แบบเราแบบ
เอ้ย ขอบคุณมากเลย จริงๆ
<laughs> ป้าแตงรอบสอง
แป๊บนึง
พี่บอติขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนจริงๆ
ป้าแตงแบบว่า เปิดก๊อกรอบสองนะคะ
อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อุ้ย
ขอบคุณค่ะคุณตี
ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
ขอบคุณคุณสตาร์นะคะ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะ
ขอบคุณคุณบอส
หนีก็มา
คะ
คุณบอสตีค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ โอ้ย
ขอบคุณมากเลยทุกคน แป๊บนึงนะ
ขอบพระคุณมากเลย
มีคนมาให้กำลังใจป้าป้าเยอะมากเลยอ่ะขนลุกเลยอ่ะ
จริงพอ ได้กำลังใจเยอะขนาดเนี้ยมันแบบ
ขนลุก ขนลุกตั้งแต่แรกแล้วเมื่อกี้นี้
มันตื้นตันมากจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แบบเข้าใจพวกเราเนอะแล้วก็ อยู่ให้กำลังใจพวกเรามาตลอด
ใช่ใช่ทุกคน ทุกคนตื้นตันใจมาก
ขอส่งหน้าจอให้ป้าแตง มันแบบป้าแตงพูดจริงๆอ่ะป้าแตงอยากได้น้องเป็นคนธรรมดาป้าแตงไม่ได้อยากได้น้องเป็นเทวดาอะไรที่ป้าแตงทำไปป้าแตงบอกเลยว่าแตงอยากได้น้องเป็นคนธรรมดา ที่ทำผิดแล้วก็แก้ไขได้แล้วก็ปรับปรุงกันได้แล้วก็ตักเตือนกันได้อะ ป้าแตงขอพูดเลยจริงๆอ่ะคือแบบ เราอยากได้น้องเป็นคนธรรมดา แบบที่เรายังคุยกันได้แล้วก็รับฟังกันได้ทำผิดก็แก้ไขปรับปรุงขอโทษกันได้แล้วก็ชดเชย กลับไปทำให้มันดีกันได้ ป้าแตงอยากได้แค่นั้นเลยอะ ไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านี้เลย แล้วก็ไม่เคยไปขออะไร น้องเลยจริงๆ ขายของต่อ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
พี่ๆแต่ว่า ปรินนะเขาดีจริงๆป้าติง
กินน้ำก่อนไหม
พี่ๆขอโทษนะที่ป้าแตงแบบมาดราม่าอะไรป้าแตงแบบ
อื
ป้าแตงขอ
มีคนแบบคอมเมนต์มาให้กำลังใจเยอะมากต้องขอบคุณทุกท่านจริงนะคะขอบพระคุณจริงๆขอบคุณจริง
อ้อไม่ต้องปักของ ไม่ต้องปักหมุดนี่ไปของตรงนี้เลย
แอน ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจป้าแตงอะป้าแตงแบบดีใจมากๆเลยอะ
ขอบคุณ
แล้วก็อะไรที่มันเกิดขึ้นป้าแตงก็ขอโทษด้วยที่ทุกคนต้องมารับเรื่อง
อืม
ดราม่าของพวกเรานะ
จริงๆเราอยากจะให้ช่องเราอ่ะมันมีแต่ส่งความสุขเนาะเข้ามาเม้าท์มอยกันแล้วทุกคนแบบได้รับพลังดีๆกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ วันแรกที่แบบป้าแตงมาทำใช่ค่ะ
เราก็ส่งความสุขอยู่นะคะตอนเนี้ย
ที่จริงแบบ
อืมใช่
หนูมาเพราะว่าหนูอยากมาแบบทำให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะอะตั้งแต่วันแรกที่หนูมาหนูอยากมาเล่นตลกให้ทุกคนตลกหนูแบบทำอะไรก็ได้ทุกคนมีความสุข
อืมใช่ใช่
หนูอยากมาแบบเป็นสคสส่งความสุขไม่ได้อยากมาแบบส่งความเศร้าหรือว่าเสียใจอะไรเลยอะ
จริงค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบเข้าใจ
มันก็แบบ
จริงๆแล้วก็แบบที่หนูบอกวันนั้นว่าแบบใครที่ วันที่เรารู้จักใครที่ยังอยู่กับหนูหนูก็ขอบคุณมากๆแล้วใครที่ไม่อยู่แล้วก็แบบที่หนูเคยบอกจริงๆว่าอย่างน้อยวันหนึ่งเราก็เคยรู้จักหรือว่าอยู่ด้วยกันวันนี้เกลียดหนูก็ไม่เป็นไรจริงๆหนูเข้าใจ
ใช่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 
ขอบคุณนะคะ
แต่แบบอยากให้ทุกคนแบบ เป็นเพื่อนกันเนาะ
คือคนเราอะ
ความที่เราแบบเอาทุกคนอ่ะมันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาใน TikTok เลยอ่ะเอาจริงๆเลย จะเป็นกี่เดือนแล้วก็ไม่รู้อาจจะแรมเดือนแรมปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะก็เลยแบบ
คือป้านังก็เป็นมนุษย์หนึ่งคนที่แบบมีรักโลภโกรธหลงอาจจะทำผิดพลาดอะไรไปหรือเข้าใจอะไรผิดไปอะไรเงี้ยป้านัง
อืม
ก็ขอโทษแต่ป้าแตงก็จะพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวันอะ ป้าแตงก็ไม่ใช่คนดี 100% แต่ป้าแตงก็พยายามพัฒนาตัวเองทุกวันทุกวันนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะป้าแตง
ขอบพระคุณนะคะ
ขอขายของต่อนะพี่ๆพี่ๆอย่าว่าป้าแตงนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ